จับตานางเอกช่อง 3เตรียมอิสระอีกแล้ว เตรียมตัวโบกมือลาช่อง 3จับตานางเอกลูกรักยังมี passion ไหม ช่องไม่ป้อนงานมานานนับปี ก่อนหน้านี้นางเอกตัวท็อปของช่อง 3อย่างแต้วณฐพรเธอถูกจับตาในเรื่องของสัญญาช่อง เพราะดูเหมือนว่าใกล้จะหมดสัญญาแล้วอีกในไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ แถมก่อนหน้านี้ยังมีข่าวลือออกมาบอกว่าจะมีนางเอกของช่อง 3ไม่ต่อสัญญาทำให้แฟนคลับหลายคนต่างเดาไปต่างๆนานาล่าสุดเจอตัวแต้วที่มางานอีเวนต์แบรนด์ชื่อดังเธอได้ออกมาเปิดใจเรื่องนี้ว่า เรื่องของงานเราอยู่ตรงนี้เพื่อการทำงานเรามี passion อยู่ไหมกว่าผลงานจะออกไปก็เป็นปีๆเลย กว่าละครจะออกมาตอนนี้ก็คือคิดๆอยู่เดี๋ยวดูกันโตแล้วเราก็รู้ว่าเราเหมาะหรือไม่และเหมาะสมกับอะไร